ฮัลโหล สวัสดีนะคะ ว้า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของวันนี้ ของดิฉัน Roselia de Magentia องค์หญิงแห่งความรักผู้บัญชาการจากราชอาณาจักรมาเจนเทียจาก Pixela S นะคะ สวัสดีนะคะทุกคนว้า ก็วันนี้ว้าหนาวมากนะคะหนาวมากหนาวมาก ก็เราอยู่กับเกม Sword of Justice นะคะลุย quest โลกแม้จะมีชีวิตได้แค่1 ปีก็ตามนะคะ part ที่ 4 แล้ว เกมที่ใช่ ใครก็ชอบนะครับผม ว่าโลมาเทียนนะคะโลมาเทียนนะคะทุกคน อุ้ย เหมือนไม่ได้เจอกันนานมาก พูดจริงนะเนี่ยเหมือนไม่ได้เจอกันนานมาก ก็เมื่อวานนะคะไปเที่ยวหาแมวมาวันนี้นะคะเลย ได้มาเจอพวกนายพูดคุยกันอย่าง เพลิดเพลินสักทีนะครับผมว่า เหมือนจะไม่เหมือนไม่ได้เจอเธอนานมากยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมฉันก็รู้สึกงั้นเหมือนกันว่าเหมือน ไม่ได้เจอเซไนท์นานมากนะ ขอทำความสะอาด แผ่นรองเมาส์สักครู่ จากเมื่อวานนะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่า เขาใช้แผ่นรองเมาส์ <laughs> เป็นอะไรนะคะก็คือเขาใช้แผ่นรองเมาส์ตัวเองเป็นเซตวันเกิดปีแรกนะคะผม มากอดหนาวหนาวคือมือเขาเย็นมากเจอแบบหนาวมาก จริงเมื่อวานได้คำขวัญกันคำขวัญเด็กเบียวๆมาเมื่อวานอะไรนะ เบียวนิดน่ารักหน่อยอ้อน อีกนิดอ่ะเบียวนิดน่ารักหน่อย อะ เบียวนักน่ารักหน่อยอ้อนอีกนิด อะไรอีกก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> โลมาเทียเขาว่าหญิงโลมาเทียนะคะโลมาเทียนะ วันเด็กจัดแล้วเหรอคะพิงได้พิงได้พิงได้ค่ะพิงได้เนี่ยเขาอุ้มไว้ด้วยอ่ะ เขาอุ้มไว้ด้วยเขาอุ้มไว้ด้วยคือวันเด็กจัดกันไปแล้วเหรอคะ เขาไม่ใช่ว่าวันเด็กจัดวันพรุ่งนี้เหรอ วันเด็กคือวันเสาร์ที่2ของสัปดาห์ ไม่ใช่เหรอ ขอเช็คแว่นแป๊บนึงนะคะ วันเด็กคือวันเสาร์ที่2ของสัปดาห์ไม่ใช่เหรอ เขาว่าเขาแปลกนะมันหนาวแต่ถอดเสื้อนอนสบาย ถอดเสื้อนอนสบายเลยเหรอเขาว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยหนาว เท่าไหร่นะคะ อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ก็คือมันก็หนาวน้อยกว่าวันอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะใช่เลยคิดว่า ก็ดีนะ นั่นนี่กด นะเขาเลยคิดว่าวันนี้มันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะครับผม ใช่สำหรับเขานะสำหรับเขาแต่คิดว่าถ้าพวกเธออยู่ที่นี่ด้วยก็น่าจะต้องแบบว่า พก เสื้อกันหนาวกันเอาไว้ ประมาณหนึ่ง นะ เออก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนเดี๋ยว เราไปเข้าเกมกันก่อนเลยก็แล้วกันนะ มันให้โหลดทรัพยากรด้วยพระเจ้า ขอเขา check sound แป๊บหนึ่งนะ ดังไปไหมคะ ไม่แน่ใจว่า ซาวมันดังไปไหมแต่ถ้าดังไปบอกเขาได้นะ แจกตังค์เด็กๆไปด้วยเจอเป็นเด็กแล้วเป็นเด็ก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 อูอูอาอาบูบูบาบาป๊าป๊ามามา พี่จ๋าพี่จ๋า พี่จ๋าพี่จ๋า ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยอยากกินขนมอยากกินขนมอยากซื้อขนมอยากกินไอติม พี่จ๋าหนูขอตังค์หน่อยได้ไหม ขอตังค์ได้ไหม มีค่าขนมให้หนูไหม นี่สแกนสแกนสแกน วันเด็กวันเด็กวันเด็ก วันเด็กคุณให้ตังค์น้องสาวคนนี้แล้วหรือยังให้ตังค์เด็กคนนี้แล้วหรือยังให้อะยังเอโล ให้ตังค์อะยังเอ่ยให้ค่าขนมไปซื้อขนมหรือยังเอ่ย โลมาเทียครับผู้หญิง โลมาเทียนะแต่ว่าให้ค่าขนมหรือยังวันนี้วันเด็กนะ วันนี้วันเด็กนะ วันนี้วันเด็กนะ วันนี้วันเด็กเชียวนะ วันเด็กจริงๆนะ นี่แปะไว้ด้วย วันนี้วันเด็กนะ ให้ค่าขนมหรือยัง มีค่าขนมหรือยัง มีค่าขนมหรือยังนะ โอ้ โอ้ยขอบคุณขนมจาก และคุณโนนี่จังด้วยนะคะไหนๆเด็กน้อยอยู่นี่อยู่นี่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอยู่นี่อยู่นี่ มี10 บาทค่าข้าวสิไม่เป็นไร จ่าย10 บาทมาสามรอบก็ได้ ว่า มาก่อนอื่นเริ่ม รู้สึกว่า sound มันดังมากๆแล้ว เราไปเข้าเกมกันดีกว่า ขายแบบจำกัดเวลา ลองกดเข้าเกมดูซิ ว้าคือ โหลเซรี่น่ารักมาก คืออ้ายมากๆเลย สตอนนี้ ว้า โหลเซรี่น่ารักมากๆちょっとね。ちょっと待ってね。うん。ちょっとね。อ่ะ มันได้ไหมมันแก้ได้ไหม R R O E O R O E R E A O O แก้ได้แก้ได้ โอเค เด็กขนาดไหน เด็กมากวันนี้พูดไม่ช้า พูดไม่ช้าเลย แล้วพี่เช้ามีขนมให้ผมไหมครับ เขาเป็นน้องเธอ แล้วพี่โอตาคุให้ค่าขนมหนูหรือยัง โอ้ยพี่โอตาคุฮัลโหลค่าขนมค่าขนมค่าขนมอ่ะสแกนก่อนสแกนก่อน จริง วันนี้ใครสแกนไม่ครบ10ท่าน งอนงอนมากหนูจะไม่คุยด้วยอ่ะ หนูจะไม่คุยด้วยจริงพูดจริง30หนูก็เอา จริง น้อยกว่า30งอน